ราคาไม่เกิน 600,000 บาท Toyota เตรียมเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่ ลุยตลาดเมืองไทยปีหน้า เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ในงานฉลอง Toyota ประเทศไทยครบรอบ 60 ปี ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นอกจากการประกาศเตรียมเปิดตัว Toyota Hilux Revo ขุมพลังไฟฟ้า 100% ในปีหน้าแล้ว อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจก็คือ โปรเจกต์ Toyota IMV 0 ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น ในการพัฒนากระบะขนาดเล็กสำหรับใช้ในเชิงพาณิชย์เป็นหลัก โดยความพิเศษของ Toyota IMV 0 เป็นการออกแบบให้หลายชิ้นส่วนสามารถถอดประกอบได้ตามความต้องการของลูกค้า เพื่อตอบสนองด้านการใช้งานและความสวยงาม ด้านท้ายเป็นกระบะพื้นเรียบ มีความอเนกประสงค์ พร้อมสามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย ทั้งการใช้เป็นรถส่วนบุคคล ตอบสนองไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่นดัดแปลงเป็นรถบ้าน รถแคมปิ้งเพื่อการเดินทางท่องเที่ยว ตลอดจนเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ ทำตู้ทึบ หรือตีคอกกระบะท้ายรองรับการขนส่งสินค้า ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่า Toyota IMV 0 จะมาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนแบบใด ซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซล ดีเซลไฮบริด ฟิวเซลไฮโดรเจน หรือไฟฟ้า 100% ในจุดนี้เราต้องติดตามกันต่อไป ส่วนความชัดเจนในการทำตลาดนั้น ประธานอย่างอากิโอะ โตโยดะกล่าวว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยช่วงปี 2023 นี้อย่างแน่นอน แต่ยังไม่มีกรอบเวลาที่แน่ชัดว่าจะเป็นช่วงไหน หากมีการอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกับ Toyota IMV 0 คันนี้ ด้วยราคาไม่เกิน 600,000 บาท น่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ